ก็มีท่านรอง ดงสุริยานะครับเป็นผู้นำ ทัศนาในวันนี้นะครับ
เอ้ยไม่ฟักอะไร ส้มปล่อยนะ
ส้มปล่อยใช่ไหมครับนี่
นี่ปลูกทิศเหนือของตัวบ้านนี่แก้คุณไสยอาคม
ปลูกทิศเหนือของตัวบ้านแก้คุณไสยอาคม
ใช่พูดผีปีศาจนี่ส้มปล่อยเนี่ย
ส้มปล่อยนะครับนี่
น้ำมนต์ก็ต้องมีส้มปล่อยนะครับ นี่ต้นส้มปล่อยนี่ตัดเป็นงาไปช่ำโคน
โอเคนะครับ แต่จะมีหนามนะครับ
ครับ
มีหนามคล้ายๆกับผักชะอมนะครับ
ครับ ไม่ได้ปลูกตัดงาไปเสียบ
นี่นะครับ โซนฝั่งนี้นะครับจะเป็นป่าไม้แดงนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปนะครับ แต่ตอนนี้ขอดู บรรยากาศสองฝั่งถนนก่อนนะครับ
อันนี้โมกมัน
อันนี้จะเป็นต้นม่วงมันนะครับ
นี่ ก็แม่ เป็นโมแมนนี่โมกมันนี่โอพิษ
ต้นนี้นะครับ
โมกมันนี่ทำไม้พายเบาแต่แข็งทำด้ามจอบด้ามเสียมได้ไม้เมือกเป็นไม้ชนิดหนึ่งที่ใช้งานได้ดี เบาแต่มันแข็งน่ะ
เป็นไม้เบาแต่แข็งแรงมาก
เฮ็ดได้ไหมพายแต่มันแข็ง เบาเบาก็กระเดาอีกนะแต่มันแข็ง ทำด้ามจอบด้ามเสียมไม่หักนะคิดดูแต่มันน่าเงืดมากเลยต้นโมกมันเป็นไม้ชนิดที่น่าสนใจ
ครับ
นี่บกหวดขา
มาหวดนะครับนี่
สีหวดหวดขา
มาหวด
มาหวด บักลำค้อมบ่อน บักผ้าไหมนี่ไหมบ่บอลแมนเด่น บักลำค้อมไปกินหน่วยมันเลย นี่ครับต้นนี้มันบอลแมนเด่น นี่ใบมันหล่นๆ บักลำค้อมนี่กินหน่วย
ลำคอมนะครับ
สมๆนะ เอามาเล่นกัน มันมีหน้าผาทางล่างสิเล็กหน่อยมันลงไปมันจะเลยผ้าอย่างมากทางนี้ มีหน้าผาอยู่คืออะไร ลำดังที่ต้นบักยางเกี่ยวบักยาง มาห้อยมาหาบักยางมา
เดี๋ยวไปดูต้นไม้เรื่อยๆนะครับวันนี้เรามี หลายชนิดให้ดูเลยนะครับนี่
อันนี้อย่างข้อมนิด อันนี้ต้นอ้อต้นแขมที่มาทำไม้กวาดเห็นไหม
อ๋ออันนี้เอาไปทำไม้กวาด
เนี่ยขอมัน เนี่ยที่เนี่ย
โอ้นี่
เห็นไหมเก็บช่วงที่มันออกดอกอ่อนๆต้นแขมต้นอ้อต้นแขมต้นพงต้นอ้อ
นี่ครับเอาไปทำไม้กวาดได้นะครับ
นี่หน้าผาตัวนี้มันลงไปทางไหนเนาะเนาะ มันมีทางไปข้างล่างหน้าผาเป็นอุ้ม ดีดี นี่อันนี้ว่าแมนทั่ว
อันนี้เป็นหน้าผานะครับ เนี่ยพื้นที่ที่เรา ตอนเปิดรายการนี่เป็นว่าเป็นผาตารุ่งนะครับ ผาตารุ่ง
นี่คือผาตะรุง เมื่อกี้เนี่ย
นะครับ อยู่ในเขตอุทยาน แห่งชาติ
แห่งชาติตาพระยา
ตาพระยานะครับ แต่ว่าอยู่ในส่วนของอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
สายตัวหนึ่งเขามาตรงสายตัวหนึ่งช่องโอบกตรงมาเลย
ทางเข้ามาก็คือทางสายโทหนึ่งนะครับ
เห็นไป
มาทางถนนช่องโอบกก็จะมีป้ายบอกนะครับให้เลี้ยว ซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายมานะครับ
นี่แหละขา นี่นะ นี่ละนี่ บรรยากาศอุ้มยังดีนะจะอยู่โอ้ถ้าอุตส่าห์มาที่จะดีนะ
<laughs>
ว่าอุตส่าห์มา ไม่ไกลบ้าน ไม่ไกลปลาเคีย
นี่เป็นรอยไก่ป่านะครับ ต้นไม้นี่มีหลากหลายชนิดเลยนะครับนี่ต้นไม้นี่มีน้ำหนามเลยนี่ต้นอะไรครับ นี่ น้ำหนามนี่
ตัวนี้พวกนี้น่าจะเป็นงิ้วป่า
งิ้วป่าหรือเปล่าครับนี่ดูท่าทาง
ดูว่าปีนต้นงิ้วไหม
แต่ใบมันเหมือนงิ้วอยู่นะครับ
นั่นแหละว่าเป็นงิ้วป่า
หนามนี่
ที่ว่าเขาว่า
คมกริบ
ตกนรกนะคือปีนต้นงิ้วนี่แหละต้นแค่กระทะทองแดงที่
นี่เนี่ย อ๋อนี่ใช่ไหมครับที่ว่าตกนรกปีนต้นงิ้วแบบนี้ใช่ไหมครับ
นั่นแหละก็เป็นนี่หาที่แหละ
แต่นั้นน่าจะเป็น หนามที่ยาวกว่านี้นะครับ16องคุลีหนาม อันนี้น่าจะองคุลีเดียวนะครับ
คุยหนึ่งมัน นี่นะหน้าผาที่มันน่า ที่ไหนมั่งบรรยากาศอะไรดีเลย
ผาต้นไทร นี่ครับมีต้นไทรด้วย มีสัตว์ป่าเป็นเสียงนกนะครับเป็นเสียงนก
นี่ก็มาสุ่มเลยเสียกระแต
มีกระแตครับ
ให้ค่อยผ่ามันมาจำศีลเนี่ย คืออย่างนี้ครูทำลง คือไทรเนี่ยต้นไทรเนี่ยจะเป็นแหล่งอาหารของสัตว์ป่าที่อยู่ในป่าเหมือนกับซูเปอร์มาร์เก็ตหรือตลาดหรือเซเว่นพูดง่ายๆเนี่ยนี่หน่วยภูเขาให้มัน
อืม
ถ้ามาตอนเช้ามืดจะมีพวกไก่ป่าพวกนก
ครับ
สิ่งมีชีวิตมากินไอ้เม็ดตัวนี้เป็นอาหารของสัตว์ป่าพวก กระแตอีเห็น ทุกอย่างน่ะ ชะมด
ก็คือเหมือนกับเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตของเขา
ไก่ป่าแหล่งอาหาร ใช่เป็นอาหารที่อยู่ในป่านี่แล้ว
เขาสามารถที่จะมาหาอาหารได้
นี่ลักษณะเม็ดมันอย่างนี้
ไม่สุกก็จะออกสีแบบตรงนี้ออกสีชมพูครับ
แม่นจะเริ่มออกสีชมพู
ก็จะ สีเข้มขึ้นเรื่อยๆนะครับ
เห็นชะมด สัตว์ป่านะครับที่เป็นสัตว์ป่าหนูอะไรต่างอย่างมากินอย่างนี้ครับ
อืม
ถ้ามาซุ่มเบิ่งได้เห็นแน่นอนถ้าเรานั่งเงียบๆนะเห็น
ครับ นี่ครับโซนนี้จะเป็นโซนป่าจริงนะครับ ที่เขาเกิดเองเขาดูแลกันเองนะครับ สัตว์ป่าต่างๆนี่จะเยอะนะครับเพราะว่าแถวนี้เป็นป่าแบบป่าจริงๆนะป่าเขตอุทยานแห่งชาตินะครับ เรามาชื่นชมนะครับบรรยากาศก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับนี่